สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนก็อยู่กับบ่าวน้อยบ้านนาคือเก่า ออกมาเช้าๆมื้อนี้ก็ออกมาให้มานาคือเก่า ออกมาเกลือปลาแล้วก็เบิ่งพืชผักที่ปลูกไว้โดยเฉพาะก็สิเป็นทั้งหมากถั่ว เอ่อตามข้างตามคลองไส้ไก่นี่ก็เป็นกันแล้ว อันนี้ก็คือคลองที่ เฮ็ดใหม่ส่วนผักพวกนี้ก็สิมีทั้งหมากกล้วย มีทั้งอัน ต้นหมากม่วง เอ่อนี่ก็พวกกล้วยนี่กำลังสิถอกเลยงามๆ ผักเบื้องนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เฮ็ดเป็นระบบของใส่ไก่เช่นเดียวกันส่วนว่าต้นกล้วยนี่ก็ กำลังถอกนี่ปีใหญ่ๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์เอ่อในการเฮ็ด ระบบของใส่ไก่ นี่ก็แม่นปีกล้วยที่กำลังถอกคือกัน มีแต่ปีใหญ่ๆห่วงใหญ่ๆ เพราะว่าช่วงยามแล้งๆนี่ขนาดปีกล้วยถอกได้ส่ำนี้ก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์แล้ว ข้างๆมื้อนี้ก็สิแม่นคลอง เอ่อเลี้ยงปลานิลปลาปาก แล้วก็ปลาเข็ง ทางข้างลุ่มก็สิเป็นอันอ่าสวนหมักถั่วหมักแตง อันนี้ก็คือระบบการจัดการ อ่าอยู่ตาม ไร่นาหรือว่า อ่าตาม หน้าบ่าวน้อยบ้านนา ทางข้างๆก็สิมีทั้งกกหมักพริก เอ่อมีทั้งกกหมักม่วงแหน่ อันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนแปลง ในการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน ก็มีหลายอย่างที่ปลูกใส่ เพื่อเฮ็ดให้ พออยู่พอกิน เหลือกินเราจั่งค่อยว่าขาย พบพ้อกันในเช้ามื้อวัน ศุกร์วันที่ยี่สิบ มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งหมากโม เอาว่ามาตัดหมาก น้อยๆออกหรือว่าหมากที่ใกล้กับเหงา เฮ็ดตามสูตรของอัน วิชาการเพิ่นแนะนำ อันนี้ก็คือหมากโมพี่น้อง หน่วยใหญ่เติบเลยละเนี่ย เอาว่าปลูกทดลอง เฮ็ดตามวิชาการเพิ่นบอก เอาขอที่สิบเอ็ด สิบสองไป อ่าหน่วยก็คือสิใหญ่เพิ่นว่า เอามาเบิ่งนำกันนี่กำลังอัน น้อยๆ พบพ้อกันในยามเช้าๆมื้อนี้
หน้า โดยเฉพาะกันในช่วงยามเช้าๆหรือว่าในช่วงยามแล้ง
อยู่กับ บ่าวน้อยบ้านนาคือเก่า
แต่ว่าต้นกล้วย หรือว่ากกกล้วยนี่ก็โอ้ยอุดมสมบูรณ์ เออเบิ่งปีกล้วยนี่ก็ปีใหญ่เลย สำหรับอันน่ะในช่วงยามแล้งๆแต่ว่าช่วงยามแล้งอัน กกกล้วยถอกได้ส่ำนี้ถือว่าสมบูรณ์ อ่า แล้วอันกกกล้วยนี่ก็ ถอกปีบักใหญ่มัน นี่ก็คือสิสุดแล้วเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็ กำลังสิสุดเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ปีกล้วย ทะนีออง อันนี้ก็คือปีกล้วย อันนี้ก็คือกล้วยน้ำที่ปลูกอันบ่ถึงปี แต่ว่าก็ถอกไว้ หลายคนก็สิถามเป็นจั่งใดจั่งว่าอันมันถอกไปแนวเดียวกัน เอ่อสำหรับปีกล้วยของสำหรับกกล้วยของบ่าวน้อยนี่มันถอกไปแนวเดียวกัน เอ่อถ้าว่าจะหันมันไปถอกทางใดก็เฮ็ดได้ อ่าเพราะว่าในช่วงระยะเราปลูกทำอิฐนี่ก็หันปลายหม้องหันเงาหม้องที่เราสับ อ่าเราอยากให้ปีกล้วยไปทางใดแม่นเราหันไปทางนั้นหม้องอันเงากล้วยที่เราสับหม้องใดที่มีบาดมีแผลอ่าเราต้องหันไป ปีกล้วยก็สิถอกไปเบื้องนั้น เพราะว่าทางข้างก็เป็นเป็นคลอง ทางลุ่มนี่ก็มีอันกกหมากพริก นี่ก็มาอ่านกกหมากดินไม้ส่วนทางลุ่มนั่นก็สิแม่นอันหมากถั่วอ่าปลูกอ้อมรอบอ๋อทางเทิงทางระบบเทิงนี่ก็เป็นระบบของใส่ไก่สำหรับต้นกล้วยนี่ปลูกบ่พอปี แต่ว่าก็ได้ถอกไปแล้ว ต้นนี้กำลังงามเช่นเดียวกันเอาวันนี้เราสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอันหมากถั่วเพราะหมากถั่วนี่กำลังเป็นหมากเลย อันนี้ก็คือหมากถั่วยาวกำลังเป็นหมากเก็บนำก็มีแล้วหมากถั่วนี่ก็เด้เก็บได้หลายเติบอันนี้ก็แม่นข้างหมากถั่ว